เอาเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวใครที่วางแผนอยากจะเที่ยวแล้วก็อยากจะร่วมโครงการของภาครัฐเราเที่ยวด้วยกันโครงการที่3เฟส3เนี่ยกำลังจะมาแล้วก็พยายามที่จะวางแผนปิดช่องโหว่ต่างๆไม่ให้มีการโกงกันเกิดขึ้นครับ นายยุทธศักดิ์ สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าตอนนี้กำลังหารือคุยกับทางสภาพัฒน์เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของการขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส3ข้อสรุปออกมาค่อนข้างชัดแล้วก็เตรียมที่จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอังคารที่จะถึง9มีนาคม เราเที่ยวด้วยกันเฟส3เดี๋ยวเขาจะเพิ่มสิทธิ์จำนวนห้องพักอีก2ล้านห้องแล้วก็ขยายเวลาโครงการไปจนถึง31กรกฎาคม เงื่อนไขอื่นเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือต้องเข้มงวดมากขึ้นปิดช่องโหว่ให้ได้การทุจริตที่เกิดขึ้นก็เอามาเป็นบทเรียนแล้วก็พยายามไม่ให้มันเกิดซ้ำขึ้นมาอีกอย่างเช่นกำหนดต้องจองล่วงหน้า14วันจะได้มีการตรวจสอบการจองการเข้าพักจริงแล้วก็ให้โรงแรมเนี่ยแจ้งจำนวนห้องพักที่เปิดให้บริการจริงราคาค่าที่พักจริงเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมาเมคตัวเลขมาเก็บเงินกับรัฐเพิ่มนะครับ นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังบอกว่ากำลังออกแบบโครงการคนละครึ่งเฟส3อันนี้มาคนละครึ่งแล้วคนละครึ่งเฟส3ใครที่ไปร่วม1ไม่ทัน2ไม่ทันเฟส3กำลังจะมาเดี๋ยวใจเย็นๆเบื้องต้นจะขยายสิทธิ์ร้านค้าให้ครอบคลุมภาคบริการด้วยอย่างเช่นเอาไปคนละครึ่งตรงไหนได้บ้างทำผมก็ได้นวดก็คนละครึ่งได้อยู่ระหว่างการหารือเกี่ยวกับการลงทะเบียนระยะเวลาดำเนินการแล้วก็วงเงินให้ใช้จ่ายว่าจะให้เท่าไหร่เฟส3